เรื่องราวที่ผมจะเล่าในค่ำคืนนี้มันได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะครับ มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขาได้ทำงานเป็นลูกน้องส่งของ ตอนนั้นได้ไปส่งของกับลูกพี่ที่จังหวัดเชียงราย แต่กลับได้เจออะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวขึ้นมาได้ คุณสินที่เป็นเจ้าของเรื่องได้เล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่เขาได้เรียนจบม.3 ก็เลยได้ออกไปหาสมัครงาน จนเป็นได้งานเป็นเด็กส่งของอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง เฒ่าแก่รับเอาไว้เพราะรู้สึกสงสาร ด้วยความที่ตอนนั้นผมก็เพิ่งอายุ 15-16 ปี ไม่สามารถที่จะไปทำใบขับขี่ได้ ก็เลยได้เป็นแค่เด็กส่งของ ไม่ได้เป็นคนขับรถส่งของเอง เฒ่าแก่ก็เลยให้ไปทำงานกับหัวหน้าคนหนึ่งที่ชื่อพี่เดี่ยวครับ ผมกับพี่เดี่ยวก็เลยได้กลายเป็นคู่บัดดี้ออกส่งของด้วยกัน ซึ่งพวกผมก็ออกส่งของจังหวัดในภาคเหนือครับ ทั้งเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากหรือว่าลำพูนลำปาง ก็เคยได้ไปหมด วันนั้น มันเป็นวันที่ผมจำได้ดีครับ ตอนนั้นผมเลิกงานแล้วนะครับ กำลังจะได้เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แต่เฒ่าแก่กลับได้เรียกพร้อมกับลูกพี่ เฒ่าแก่บอกนะว่า อย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยวไปส่งของบ้านลูกค้าคนนี้หน่อย เขาต้องการสินค้าด่วน เดี๋ยวจะให้ค่าตอบแทนอย่างงามเลย เฒ่าแก่ไม่ได้พูดปากเปล่านะครับ ยื่นแบงค์พันมาให้คนละใบ ผมกับลูกพี่ก็เลยได้พากันเดินกลับไปหาเฒ่าแก่ เพื่อที่จะไปเช็คเส้นทาง ที่จะได้ไปส่งของลูกค้า ซึ่งมันจะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ระยะทางมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย จากที่ได้มองเห็นนั้น มันน่าจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในป่าในเขา ถนนหนทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวไม่ใช่น้อย ตอนนั้นแม้ว่าผมจะรู้สึกไม่พอใจไม่ใช่น้อยครับ ทั้งที่อยากจะกลับไปนอนบ้านแล้วอยากจะกลับไปพักผ่อน แต่พอได้เห็นอำนาจของแบงค์เทา ผมกับลูกพี่ ก็เลยได้พากันตกลงไปส่งของตามที่เฒ่าแก่ได้บอกในทันที แม้ในใจลึกๆจะบอกนะว่า แม่งสั่งกูได้สั่งกูดี ถ้าเงินไม่ดีแบบนี้กูลาออกไปนานแล้วก็ตามเถอะ หลังจากที่เอาของขึ้นรถเรียบร้อย ลูกพี่ก็พาขับรถออกมาจากร้านเฒ่าแก่ มุ่งตรงไปที่บ้านของลูกค้า ที่อยู่จังหวัดเชียงรายในทันที ตอนนั้นมันมืดค่ำแล้วนะครับ อาจจะด้วยความที่มันเป็นฤดูหนาว แม้จะ5 โมงเย็นกว่าๆความมืดก็เริ่มที่จะเข้ามาเยือนแล้ว ผมกับลูกพี่ก็พูดคุยกันไปตลอดเส้นทาง ซึ่งแรกๆนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เพราะมันมีบ้านคนอยู่ในเมือง แต่พอได้เริ่มเข้าไปในถนนในป่าที่มันเป็นภูเขา แสงไฟบ้านเรือนผู้คนต่างๆมันก็เริ่มที่จะหายไป จนนี่กลายเป็นว่าสองข้างทางมืดสนิท ไม่มีแสงไฟใดๆทั้งสิ้น มีแค่เงาทะมึนของภูเขา ของเงาต้นไม้ในยามค่ำคืนก็เท่านั้น ลูกพี่ก็พูดบ่นขึ้นมานะครับว่า เห็นกูเป็นลูกน้องก็ใช้กูเอาใช้กูเอา ไว้กูรวยมือไหลกูไม่มาทำงานที่นี่แน่ ผมไม่ได้พูดเสริมอะไรลูกพี่ไปนะครับ เพราะตัวเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่โอกาสที่ผมจะรวยขึ้นมาได้นั้น มันก็ช่างยากซะเหลือเกิน หวังแค่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้ถูกกับเขาหรือเปล่า ก็เลยจำใจต้องทำงานไป แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ลูกพี่ก็ขับรถไปตามที่ GPS ได้บอกนะครับ ซึ่งมันก็เป็นถนนที่ขึ้นเขาลงเขาเป็นถนนที่อยู่ในป่า ไม่มีเพื่อนร่วมทางที่จะขับรถขับขี่รถสวนมาเลยสักคันเดียว มันมีแค่พวกผมสองคนเท่านั้น ที่พากันนั่งรถอยู่บนถนน ทีนี้พอรถของพวกผม ได้ขับเข้าไปในเขตจังหวัดเชียงราย จนใกล้จะถึงหมู่บ้านของลูกค้าเข้าไปแล้ว ถนนในตอนนั้น มันเป็นถนนเส้นเล็กๆครับ ที่สองข้างทางก็มีแต่ป่า ไม่ได้เห็นมีแสงไฟใดๆทั้งสิ้น พวกผมก็เห็นมันมีด่านตำรวจ ที่ตั้งกั้นถนนอยู่ เพียงแต่ไม่มีคนตำรวจมาปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า คุณตำรวจจะมาทำงานในตอนไหน ทีนี้หลังจากที่รถ ได้วิ่งผ่านด่านตำรวจนั้นมาแล้ว ข้างทางซ้ายมือ มันกลับได้มีผู้ชายคนหนึ่งยื่นโบกมือย่อยๆอยู่ ผมก็จ้องมองดูด้วยความสงสัยนะครับว่า ผู้ชายคนนี้มายืนโบกรถอยู่ได้ยังไงกัน ทั้งที่แถวนี้มันไม่ได้มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว ถ้าจะบอกว่าเขารถเสีย มันก็ไม่เห็นมีรถจอดอยู่เลยสักคันเดียวนี่นะ ผมก็ได้แต่จ้องมองผู้ชายคนนั้นไปนะครับ ลูกพี่ก็ทำท่าเหมือนจะจอดรถ แต่ทันใดนั้น ผมเกือบได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติ ก็เลยได้พูดบอกลูกพี่ออกไป ลูกพี่อย่าจอดนะขับผ่านไปเลย ผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่คนหรอก หัวหน้าก็หันควับมามองผมในทันทีทันใดแบบคนตกอกตกใจ ก่อนที่จะได้พูดถามออกมา ทำไมวะ ทำไมเองถึงรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คน ที่ผมรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คน เพราะผมเห็นว่าช่วงขาตั้งแต่หัวเข่าลงไปของผู้ชายคนนี้ มันว่างเปล่านะสิครับ เห็นแค่ช่วงลำตัวช่วงขาที่เหนือหัวเข่าขึ้นไปก็เท่านั้นเอง ก็เลยมั่นใจมากว่า ผู้ชายที่ยืนโบกมืออยู่ข้างทางในตอนนี้ เขาต้องเป็นผีอย่างแน่นอน ก็เลยได้พูดบอกหัวหน้าไปนะครับว่า ลูกพี่มองดูดีๆสิ ผู้ชายคนนั้นเขาไม่มีขา พอผมได้พูดบอกไปแบบนั้น ลูกพี่ก็จ้องมองไปนะครับ ก่อนที่จะได้ร้องโอ้ออกมาอย่างดัง แล้วก็เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วรถขึ้นไปอีก จนรถได้วิ่งผ่านผู้ชายคนนั้นไป แต่จังหวะที่รถของพวกผม ได้วิ่งผ่านผู้ชายคนนั้น ผมก็อดไม่ได้นะครับที่จะหันไปมอง เพราะเราอยากจะรู้เหลือเกินว่าใบหน้าของผู้ชายคนนี้ มันเป็นยังไง แล้วจังหวะที่ผมได้หันหน้าไปมองนั้น ผู้ชายคนนั้น ก็ค่อยๆได้เงยหน้าขึ้นมาจ้องมองมาทางพวกผมเหมือนกันครับ ใบหน้าของเขานั้น มันเป็นใบหน้าที่ว่างเปล่า ไม่มีดวงตา ไม่มีปากไม่มีจมูกแต่อย่างใด มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ผมมั่นใจมากแล้วเราว่า ผู้ชายคนนี้เป็นผีล้านเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หลังจากที่ลูกพี่ได้ขับรถผ่านผู้ชายคนนั้นไปแล้ว ผมก็พยายามที่จะหันไปมองอยู่ที่ข้างกระจกนะครับ เพราะกลัวว่าผู้ชายคนนั้น เขาจะวิ่งตามมาหรือว่าลอยตามมาอีกนะสิ ดีที่ว่ามันไม่ได้มีอะไร ลูกพี่ก็ขับรถเดินทางต่อไป แต่ทีนี้ พอมันได้ผ่านโค้งขวาโค้งหนึ่งไป คราวนี้ผมกลับได้เห็นผู้ชายคนเดิมนะครับ เขามายืนอยู่ข้างทางอีกแล้ว เพียงแต่ว่ามายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เท่านั้นเอง ผมคิดว่า ลูกพี่เองก็น่าจะมองเห็นเหมือนกัน เพราะลูกพี่ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก พร้อมกับเบี่ยงรถมาทางซ้ายมือให้อยู่ห่างจากผู้ชายคนนั้นเข้าไว้ ทีนี้พอจังหวะที่รถ ได้วิ่งไปถึงจุดที่ผู้ชายคนนั้นได้ยืนอยู่ คราวนี้ เขากลับได้กระโดดออกมาขวางหน้ารถ เหมือนจะให้พวกผมตกอกตกใจ แล้วก็หักพวงมาลัยลงข้างทางอะไรแบบนั้น เพียงแต่ว่าลูกพี่ของผม แกได้ร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดัง กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย มาสิมึงอยากตายรอบสอง ลูกพี่ตัดสินใจที่จะเหยียบคันเร่ง พุ่งเข้าใส่ผู้ชายคนนั้นเขาอย่างจัง เพียงแต่ว่า เขากลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา ก่อนที่รถจะชนนั่นเองครับ ทีนี้ พอรถได้วิ่งผ่านจุดที่ผู้ชายคนนั้นได้ยืนอยู่ไปแล้ว ลูกพี่ก็เอื้อมมือไปจับพระที่ตั้งอยู่หน้ารถ ก่อนที่จะได้พูดขึ้นมา หลวงปู่หลวงตาทั้งหลาย ช่วยลูกช้างด้วยเถิด ช่วยไล่ผีผู้ชายตัวนี้ออกไปที อย่าให้เขาได้ตามพวกผมมาอีกเลย ขอให้พวกผมเดินทางด้วยความปลอดภัย ซึ่งหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ มันก็ทำเอาพวกผมสองคน ถึงกับพากันโล่งอกโล่งใจ คิดว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกแล้ว แต่พอจังหวะที่รถต้องเลี้ยวขวาขึ้นไปอีกถนนสายหนึ่ง หางตาของผมนั้น มันกลับได้มองเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ข้างตัวรถนะครับ ผมก็เลยได้หันไปมอง ตอนแรกผมก็คิดนะครับว่า มันเป็นเงาของตัวเอง ที่สะท้อนอยู่ในกระจก แต่พอได้มองดูดีๆมันกลับไม่ใช่ครับ เพราะใบหน้าที่ผมได้เห็นในเงาสะท้อนในกระจกนั้น อยู่ดีๆเข้ากับดี้ยิ้มอย่างน่ากลัว มันก็ทำให้ผมได้กลับแหกปากร้องขึ้นมา แล้วทีนี้ ใบหน้าที่ผมได้เห็นนั้น มันกลับกลายเป็นผู้ชายคนเดิม ที่ลอยอยู่ข้างกระจก เพียงแต่ว่ารอบนี้ ใบหน้าของเขามันกลับมีเลือดไหลปะปนออกมาด้วย มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับตัดสินใจ ต้องมุดลงไปนั่งอยู่ใต้เบาะเลยล่ะครับ เพราะกลัวเหลือเกิน ไม่อยากที่จะเห็นภาพที่มันน่ากลัวอะไรแบบนี้อีกแล้ว พอผมได้มุดลงไปนั่งอยู่ใต้เบาะ ลูกพี่ก็ลองมาถามนะครับว่า เอ็งเห็นอะไรวะเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ลงไปนั่งอยู่ตรงนั้น ผมไม่ได้พูดอะไรออกไปนะครับ ได้แต่นั่งอยู่แบบนั้นไป ในใจก็ได้แต่ภาวนา ก็ให้ลูกพี่พาไปถึงบ้านของลูกค้าเร็วๆอยากจะออกไปจากถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุด ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเยอะครับ ไม่นาน ลูกพี่ก็พาไปถึงบ้านของลูกค้า ซึ่งหลังจากที่ลงของให้ลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าก็ชวนพวกผมให้มากินดื่มด้วยกัน เพื่อเป็นการขอบคุณ ที่อุตส่าห์เดินทางมาส่งของ แม้ว่าตอนนั้นร้านจะได้ปิดทำการไปแล้วก็ตาม ซึ่งในระหว่างที่ผมกับลูกพี่ได้พากันกินดื่มอยู่ที่บ้านของลูกค้านั้น ลูกค้าก็ถามขึ้นมานะครับว่า พากันขับรถมาในตอนกลางคืนแบบนี้ ได้เจอได้เห็นอะไรหรือเปล่า ลูกพี่ก็เลยได้เล่าสิ่งที่ได้เจอในระหว่างทางให้ฟัง ซึ่งลูกค้าก็เลยได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะครับว่า ซึ่งถนนช่วงนั้นมันได้เคยมี พ่อค้ายาเสพติดถูกตำรวจยิงตายตั้งหลายศพ แล้วทีนี้ มันก็เลยได้กลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน ที่มักจะเที่ยวออกมาหลอกหลอนผู้คนต่างๆ ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้ มันก็เลยไม่ค่อยมีใคร สัญจรผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้ในเวลากลางคืนเท่าใดนัก เมื่อผมกับลูกพี่ได้รู้แล้วเหล่าว่า ผีที่พวกผมได้พากันไปเจอนั้น มันก็คือผีพวกพ่อค้ายาเสพติด ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงตายออกมาหลอกหลอน มิน่ามันถึงได้เฮียนสักขนาดนั้น ค่ำคืนนั้นพวกผม ก็เลยไม่กล้า ที่จะพากันนั่งรถกลับบ้าน แม้ว่าจะส่งของให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ตาม ได้แต่พากันไปขออาศัยหลับนอนอยู่ที่บ้านของลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็ใจดี ให้ที่ซุกหัวนอนแก่พวกผม พอตอนเช้าพวกผมถึงได้พากันกล้าออกเดินทางกลับ พอไปถึงร้าน เฒ่าแก่ก็พูดถามขึ้นมานะครับว่า ทำไมเมื่อคืนถึงไม่ได้เอารถมาส่งล่ะ ลูกพี่ก็เลยได้บอกเฒ่าแก่ไปนะครับว่า พวกผมนอนอยู่ที่บ้านของลูกค้านะสิ เพราะถูกผีหลอกใครมันจะกล้าขับรถกลับล่ะ เฒ่าแก่ก็เลยใจดี ให้พวกผมพากันกลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านได้ ก่อนที่พวกผมจะพากันกลับบ้าน ลูกพี่ก็เลยได้ชวนไปทำบุญที่วัด ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผี ที่พวกผมได้พากันไปเจอในค่ำคืนนั้น ซึ่งคืนนั้น ผมก็ได้ฝันเห็นผู้ชายคนเดิม เขามาเข้าฝัน พร้อมกับบอกนะว่า ขอบคุณที่อุตส่าห์ทำบุญมาให้ เพราะไม่มีใครทำบุญมาให้ผมนานแล้ว แม้จะเที่ยวหลอกหลอนขอส่วนบุญใครก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้เลยสักครั้งเดียว ต้องขอบคุณจริงๆแล้วก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะเดินจากไป เขาได้แบมือขึ้นมาให้ผมได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับ ผมก็เห็นตัวเลขสีแดงๆอยู่ในมือของผู้ชายคนนั้น ก่อนที่จะได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ผมก็รีบเขียนเอาไว้นะครับเพราะกลัวว่าตัวเองจะลืม ตอนนั้นมันใกล้จะวันหวยออกแล้วนั่นเอง พอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ผมก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อหวย ตามที่ได้ฝัน พร้อมกับบอกลูกพี่ไป ว่าตัวเองได้ฝันแบบนี้ ลูกพี่ก็เลยได้ทุ่มซื้อหวยตัวเดียวกันกับผม ซึ่งพอวันหวยออก ผมกับลูกพี่ ก็พากันโชคดีถูกหวยคนละ100-200 บาท ผมไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าตัวเองจะโชคดีสักขนาดนั้น นี่สินะที่เขาบอกว่าเลขผีบอก และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด